สวัสดีครับ ผมชื่อคณิน ศรีบูระไชยครับ รหัสประจำตัว 5401001620078 ครับ วันนี้ผมจะมาทำเฟืองล้อจักรยานนะครับ โอเคครับ เปิด SolidWorks ครับ โอเคฮะ เราจะมาทำกันที่ Front Plane นะฮะ โอเคครับ สร้างวงกลมมาก่อนครับ อันนี้ R70 นะครับ แล้วก็วงกลมอีกวงครับ วงเล็ก ใช้ Dimension ครับผม อันนี้ Diameter อันนี้ 20 ครับ ส่วนอันนี้เป็น 140 โอเคฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ สร้างสี่เหลี่ยมครับผม ใช้คำสั่งนี้นะครับ สร้างขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็วัด Dimension ครับ ตรงนี้ 10 มิลครับ 10 ส่วนเส้นนี้ถึงจุดศูนย์กลางนะครับ ตรงนี้ 15 ครับ 15 โอเคครับ ต่อไปเราทิมเส้นที่เราไม่ต้องการนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ทำการ extrude ครับ เรา extrude ขึ้นมา 3 มิลนะครับ 3 มิล โอเคครับ โอเคฮะ พอเรา extrude เสร็จนะครับ เราก็มาทำการลบมุมครับ ใช้ chamfer นะครับ นี้ลบมุม 3 มิลนะครับ 10 องศาครับผม ข้างนี้นะครับ ไว้ก่อนแล้วนะครับ ทำทีละข้างอ่ะ โอเคครับ ได้มาแล้วข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งครับ 3 มิล 10 องศาโอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ต่อไปครับเรามาทำการเจาะรูนะครับ เจาะรู เราเลือกสเก็ตที่ด้านนี้นะฮะ ครับลากเส้นศูนย์กลางขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับสร้างวงกลมครับผม อันนี้รัศมี R3 นะครับ แล้วก็อันนี้ 10 ครับ รัศมี R5 โอเคครับ ต่อไปครับ วัดความสูง ตั้งแต่อันนี้ถึงตรงนี้ครับ นี้ระยะห่าง 45 นะครับ โอเคครับ แล้วก็ลองวัดอันนี้ดูครับ diameter 10 นะครับ ถูกต้องครับผม อันนี้ก็เป็น diameter 6 โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปครับใช้ Cut Extrude นะครับ ตัดทะลุชิ้นงานนะครับ ใช้โถอครับ กดถูกครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาใช้วิว ดูนี้ครับ เพื่อ โอเคครับ มันจะมีเส้นตรงนี้อยู่นิดนึงนะครับ เป็นเส้นแกนให้เราดู โอเคฮะ ต่อไปครับ เราใช้นี่ครับ Circle Pattern ครับผม เราเลือกเป็น 360 องศานะครับ 38 อันครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Cut Extrude 1 นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับ ส่วนอันนี้เป็นแกนตรงนี้ โอเคฮะ อย่างนี้ครับผม โอเคครับ ต่อไปครับ ใส่สีครับ ใส่สีชิ้นงานนะฮะ มันเป็นสี นี้นะครับ โอเคฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการทำเฟืองล้อจักรยานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ